สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับ ผมจะพามารู้จักกับปืน blank gun นะครับ อีกหนึ่งรุ่น จริงๆเราเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่วันนี้เป็นรอบที่ สอง หรือว่าล็อตที่ สอง ที่ SIG SAUER พี สามสองศูนย์ ตัวนี้เข้ามาในไทยนะครับ ลองมาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับช่างยนต์นะครับ ร้าน เอ็ม โฟร์ บี บีกันลำปาง ก่อนหน้านั้นเพื่อนๆเคยเห็นตัวนี้ในรีวิวแล้วนะครับ ผมให้ดูกล่องหน้าตากล่องเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เป็นงานนำเข้าจากประเทศตุรกีนะครับ SIG SAUER นะครับ CEONIC งาน CEONIC นะครับ ตัวนี้เป็นบริษัทที่ได้รับลิขสิทธิ์ในการผลิตปืนตัวนี้เจ้าเดียวเลยนะครับ ที่ได้รับลิขสิทธิ์มา โอเคนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นตัวนี้แล้วนะครับ จากในช่อง YouTube นี้นะครับ เป็นสีดำอย่างนี้นะครับ แต่วันนั้นจะมีแมกกาซีนมาหนึ่งตัวนะครับ แมกกาซีนมาหนึ่งตัวนะ แล้วก็มีน้ำมันหยอดมาให้นะครับสำหรับหล่อลื่นใช่ไหมเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆกลับย้อนไปดูรีวิวนะครับ แล้วก็มีแส้ทำความสะอาดลำกล้องมานะครับ วันนี้น้ำมันหายไปนะ น้ำมันหายไปนะ แต่ได้นี่มาเพิ่มครับ แมกกาซีนสำรองอีกตัวหนึ่งล็อตนี้เป็นล็อตที่สอง มาสองแมกกาซีนนะครับ แต่น้ำมันหล่อลื่นเขาไม่ได้ให้มานะครับ และวันนี้น้องใหม่ล่าสุดแนะนำอีกหนึ่งตัว มันคือ SIG SAUER พี สามสองศูนย์ เหมือนกัน แต่เป็นสี นี่ครับผมเป็นสีทรายนะครับ สีทรายมาใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้เรามีมาสองสีที่มาทำรีวิว เพิ่มเติมก็คือสีทรายนะครับ สีดำสีทราย แมกกาซีนให้มาสองตัวเช่นเดียวกันนะครับ ให้สองตัวเช่นเดียวกัน แล้วก็มีแส้สำหรับล้างหรือทำความสะอาดลำกล้องอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นปืน blank gun นะครับ เดี๋ยวเอาใส่ให้ดูก่อน โอเคนะครับ มา มาดูตรงนี้ ตัวนี้เป็นเจ้าเดียวเลยนะครับ Six เอ่อ SIG SAUER พี สามสองศูนย์ นี่เป็นเจ้าเดียวเลยที่ทาง CEONIC ผลิตแล้วได้รับลิขสิทธิ์ให้ผลิตจากตุรกีนะฮะ แล้วก็ตัวมีคำถามถามมาในเรื่องของ SIG SAUER พี สามหกห้า นะครับเอ่อตอนนี้เห็นทาง dealer บอกว่ากำลังขอลิขสิทธิ์ผลิตอยู่นะครับ ทาง CEONIC นะบริษัทที่ตุรกีกำลังขอลิขสิทธิ์ในการผลิตตัว SIG SAUER พี สามหกห้า นะครับ ปืนโครงการตำรวจเร็วๆนี้ถ้าได้รับข่าวดีก็จะมาแจ้งข่าวให้เพื่อนทราบทางหน้าแฟนเพจ Facebook ร้าน เอ็ม โฟร์ บี บีกันลำปางเนาะว่าเขาให้ผลิตหรือเปล่านะครับ แต่ตัวนี้ตอนนี้ก็คือออกมาในปืนโครงการตำรวจรอบแรกเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันในนาม SIG SAUER พี สามสองศูนย์ ซึ่งตัวนี้ทำมาได้ค่อนข้างเหมือนมากนะครับ ฝั่งนี้นะครับมีโลโก้ของ SIG SAUER พี สามสองศูนย์ นะครับ ยิงเลเซอร์ล่องลึกลงไปเลยทั้งสีดำแล้วก็สีทรายนะครับ checker หรือ marking ทุกอย่างได้มาครบหมดนะครับ โลโก้ตรงด้ามก็เป็น SIG SAUER นะครับส้นแม็กเห็นไหมด้ามด้ามด้ามตูดแม็กก็มีโลโก้ SIG SAUER เหมือนกันนะครับ ด้านหลังศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับนี่ ศูนย์หน้าสีแดงนะครับศูนย์หลังก็เป็นสีขาว นะครับรอบนี้นะจ้ะ อุปกรณ์ก็มีปืนกับแมกกาซีนสองตัวนะครับนะครับอ่า เหมือนเป๊ะนะครับตัวนี้ ขนาดน้ำหนักเหมือนกับของจริงทุกอย่างซองที่ใส่นะครับสามารถใช้กับซองพวกซองไคเด็กหรือซอง ห้าเจ็ดเก้าของเอมสันพวกนี้ได้นะครับเห็นไหมเพื่อนซองแบ็คฮอกก็ใส่ได้นะนี่ครับ เป็นซองชักเร็วนะครับลงซองได้ปกตินะครับ ลงซองอันนี้ข้างในเป็นกำมะหยี่นะครับบุกกันรอย ปืนไอซองตัวนี้ใส่ได้หลายรุ่นนะครับก๊อกก็ได้ซิกก็ได้นะครับอ่าไฮคาปาก็ได้ ตัวนี้ใส่แล้วเป็นอย่างนี้นะครับซองชักเร็วเวลาปลดก็ จับตัวนี้แล้วดึงออกนะครับอันนี้แล้วดึงออกปุ๊บอย่างนี้เลยนะฮะ ซองนะแล้วก็มีในส่วนของชุดโลนี่นะครับตัวนี้ถึงบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วมันเป็นลิขสิทธิ์มันก็ ขนาดน้ำหนักแล้วก็ทุกอย่างได้มาเป๊ะหมดนะครับโลนี่นี่ก็ใส่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันก่อนนะผมชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนว่าน้ำหนักปืนเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะวัดความยาวปืนให้นะครับ อ่ะขออนุญาตเปิดเครื่อง ตาชั่งก่อน เดี๋ยวจะมีคนถามว่าหนักเท่าไหร่ครับอ่ะน้ำหนัก
เจ็ดขีดครึ่งครับ
เจ็ดขีดครึ่งนะครับอันนี้ปืนรวมแมกกาซีนนะครับยังไม่มีการ reload ลูกเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ลูกกระสุนบรรจุสิบสี่นัดนะฮะถ้าจำไม่ผิดสิบสี่นัดนะครับก็บรรจุสักสิบนัดพอเวลายิงเล่นนะครับแล้วก็ตัวความยาวของตัวปืนนะครับสไลด์จะยาวอยู่ที่ หกนิ้วครึ่งนะครับหรือประมาณสิบหกเซนนะครับถ้าเกิดเฟรมล่างนะครับเฟรมล่างจนถึงสันหลังนะครับหลังอ่อนเนาะ ก็จะอยู่ที่ สิบแปดนะครับสิบแปดเซนลำกล้อง ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นสี่นิ้วนะครับ อ่าลำกล้องสี่นิ้วนะครับลำกล้องขนาดสี่นิ้วจริงๆก็ประมาณสามเจ็ดห้านะครับแต่จริงๆมันก็ตีไปสี่นิ้วเนาะความสูง จากส้นแม็กฐานจนถึงสไลด์นะครับตัวนี้ห้านิ้วนะครับห้านิ้วตัวปืน blank gun จริงๆเราพูดไว้ทุกคลิปแล้วเป็นปืนที่รับความนิยมในการถ่ายทำละครถ่ายทำละครถ่ายทำภาพยนตร์แสดงหนังแล้วหลักๆแล้วเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เนื่องด้วยณปัจจุบันปืน blank gun ในไทยได้รับความนิยมนะครับก็เป็นปืนสะสมนะครับแล้วก็ในหน่วยงานราชการก็ใช้ในการฝึกซ้อมรบนะครับใช้ในการแสดงนะครับซะส่วนใหญ่และตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ ตำรวจทหารก็ใช้ในการซ้อมฝึกชิงตัวประกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นประโยชน์เนาะตัวปืน blank gun อย่างที่รู้ครับ เฟรมล่างกับลำกล้องจะเป็นชิ้นเดียวกันติดกันมานะครับแล้วก็ไม่สามารถเอาไปดัดแปลงได้คนที่คิดว่าจะปืน blank gun ไปดัดแปลงนะผมขอพูดไว้ในคลิปวิดีโอนี้นะผิดกฎหมายนะครับอันนี้ไม่สนับสนุนแค่คิดจะทำผิดนี่ก็ติดคุกไปแล้วครึ่งหนึ่งนะดังนั้น เราดูคลิปวิดีโอนี้เป็นสาระสำคัญนะครับ ในเรื่องของขนาดน้ำหนักแล้วก็ความเหมือนนะครับ ผมมาทำรีวิวให้ชมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้มาขายของในรีวิวนี้นะผมก็แค่รีวิวให้รู้ว่าในประเทศไทยเนี่ยก็มีปืน blank gun ยี่ห้อนี้หน้าตาแบบนี้เข้ามานะครับ เพราะว่าตัวลำกล้องปืนเนี่ยอย่างที่เพื่อนเห็นตรงปากกระบอกเนี่ย มันเป็นเหล็กตันๆนะครับ แล้วก็เจาะรูด้านหน้าเพื่อให้มี flash blank หรือประกายไฟที่ออกจากลูกกระสุน blank gun หลุดรอดออกมาเท่านั้นนะครับ ถ้ามองดีนะครับ ตรงกลางนี้นะครับ ตรงกลางนี้ตรงกลางลำกล้องเนี่ยมันจะมีเหล็กเห็นไหมครับเหล็กแหลมๆอยู่เส้นหนึ่งเหล็กตัวเนี้ยถักตั้งแต่ปากลำกล้องยันจนถึงโคนลำกล้องเลยนะครับ เพื่อเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อป้องกันเอ่อป้องกันอุบัติเหตุของ ลูกที่ยิงออกไปแล้วนี่ครับสังเกตดูลูกที่ยิงออกไปแล้วนะเพื่อป้องกันลูกที่ยิงออกไปแล้ว คืออาจจะมีตัวพลาสติกตัวนี้ หลุดรอดออกจากทางปากลำกล้อง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดักนะครับ ดักไม่ให้ตัวพลาสติกหลุดรอดออกมา สิ่งที่หลุดรอดออกมาได้จาก ลูกกระสุนปืน blank gun ก็จะมีแค่ดินขับอ่าดินปืนหรือว่า flash blank นะครับ flash blank ที่หลุดออกมาเท่านั้น นะครับ เป็น flash blank เนาะ ลูก blank gun นะครับ อันนี้เพื่อนๆเห็นแล้วเนาะที่ยิงแล้วอ่ะที่ยังไม่ได้ยิงไม่แกะกล่องเนี่ยก็จะมี ห้าสิบนัดนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นลูก blank นะ หัวก็จะเป็นจุกพลาสติกแบบนี้นะครับ ปืน blank gun นี่ไม่ได้ทำอะไรอันตรายต่อผู้ที่อยู่ใกล้หรือเดินผ่านอะไรพวกนี้นะครับ แต่สิ่งที่อาจจะทำได้ก็อาจจะทำให้เขาตกใจกลัว ถ้าเราไปยิงในที่ชุมชนที่สาธารณะแล้วเกิดมีคนตกใจกลัว แล้วมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเนี่ยคือคุณผิดละ คุณผิดในโทษฐานทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว แต่ผมกำลังจะบอกว่าไม่ควรเอาไป <laughs> เมื่อควรพกพาไปไหนมาไหนนะครับ เพราะว่าปืน blank gun เนี่ย รูปร่างหน้าตามันคล้ายคลึงกับอาวุธ แต่ว่ามันอยู่จัดอยู่ในหมวดหมู่ของสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ดังนั้นควรมีและเก็บไว้ยิงที่สนามยิงที่บ้านยิงในสวนเนาะ ตัวลูกกระสุนก็ภายในนะครับ พูดถึงเรื่องลูกกระสุนภายในลูกปืนเนี่ยก็จะมี ดินขับประเภทดินขับผู้ระเบิดนะครับ ไม่ใช่เป็นดินขับที่ทำมาจากลูกปืนจริง ดังนั้นตัวนี้ปลอดภัยครับไม่อันตรายนะครับ มีแก๊ปนะมีแก๊ปอยู่ด้านใต้เพื่อจุดจุดให้ดินดินขับที่อยู่ในปืนเนี่ยเกิดแสงออกทางปากลำกล้องนะครับ แล้วมีจุกพลาสติกหรือหัวจุกพลาสติกสีเขียวเนี่ยเพื่อป้องกันความชื้นเข้าไปข้างใน แล้วก็ป้องกันดินปืนที่อยู่ข้างในหลุดออกมาเท่านั้นนะครับ ลูกปืนก็มีแค่นั้น เวลายิงแล้วก็เป็นแบบนี้ หัวก็จะถูกเปิดออกนะครับ สิ่งที่หลุดรอดออกไปจากทางปากกระบอกก็เป็น blank flash blank นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูสักสองนัดเนาะครับ อันนี้จะเป็น จะเป็นตัวคีดอนนะครับ เมื่อกี้พูดค้างไว้ เดี๋ยวมี test ให้ดูเนาะคีดอนเนี่ยเป็นชุดเป็นชุดของ ชุดต่อโลนี่นะครับ หรือว่าชุดต่อคีดอนที่สามารถต่อกับ SIG SAUER พี สามสองศูนย์ ตัวนี้ได้นะ เพราะว่าขนาดหรือไซส์มิติทุกอย่างเท่ากันหมด นะฮะเท่ากันหมด เดี๋ยวผมต่อให้ดูนะครับ ว่ามันต่อได้ไหม อ่าดูนะครับ ปลดสลักตัวนี้ออกนะ ผมทำรีวิวลงช่อง YouTube ไปแล้ว วิธีการประกอบวิธีการเล่นชุดคีดอนตัวนี้นะครับ เอาไปต่อกับ ปืนจริงได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เห็นไหมครับ ผมเอาสีดำต่อเนาะเสียบเข้ามา เห็นไหมครับเพื่อนๆเสียบเข้ามาปุ๊บ กดล็อกอ่ะล็อกปุ๊บนี่เห็นไหมฮะ อยู่แล้วเรียบร้อย นะครับล็อกใส่สลักครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ อันนี้คือของเล่นของชุด อ่า พี สามสองศูนย์ ที่สามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้นะครับ ใส่ซองได้ ซองปืนจริงได้ ใส่ชุดคีดอนได้นะครับ เวลาเล่น ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคัดปอกให้ดูเนาะ แต่ว่าตอนยิงจะ ยิงตัวสีทรายนะครับ วิธี reload ก็ reload แบบนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะ อาจจะอาจจะไม่ได้ยิงให้ดูเนาะ เพราะว่าเกรงเรื่องเสียงมันดังนะครับ อ่ะ แป๊บนึง เมื่อกี้ผมชักไม่แรงนะครับ นี่ครับ ชักแรงๆปั๊บแอบเป็นอย่างนี้ หมดแล้วนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ยิงก็ไม่มีติดขัด ลูกก็คัดออกปกติได้นะครับ คัดออกปกติได้ ถ้าชักไม่แรงมันจะค้างนะครับ เมื่อกี้ขึ้นคันล้างไม่แรง อีกทีหนึ่งนะ ประมาณนี้ ใส่คีดอนแล้วน้ำหนักเท่าไหร่ลองดูกัน โลกว่าไหมช่างบอส
เกือบสองโลครับหนึ่งจุดเก้า
เกือบสองโลหนึ่งจุดเก้า อ่า เกือบสองโลนะ มีคนถามมาว่า SIG SAUER P สามสองศูนย์เนี่ยใส่คีดอนได้ไหมใส่ได้นะ อ่ะ นะ อ่ะ โอเคนะครับ หมด เคลียร์นะครับ อ่ะ ตอนนี้จบไปแล้วเรื่องของ ชุดคีดอนที่ใส่ พี สามสองศูนย์ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดู ตัวนี้ ในการยิงทดสอบนะครับ ผมจะยิงทดสอบสัก สามนัดพอเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันหัวค่ำแล้วมันดึกแล้ว เกรงใจข้างบ้านนะครับ เราทำรีวิวในร้าน เสียงมันก็วนอยู่ในร้านนี้ไม่ได้ออกไป ข้างนอกสักเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็ อย่างที่อย่างที่บอกครับ เนื่องจากปืนแบงก์กันมีเสียงที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกับปืนจริงนะครับ ดังนั้นก็ มีความเกรงใจนะครับ ข้างบ้านนี้ผมข้างร้านผมจะเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ ชื่อร้านโตเตกาลาดนะครับน้าเตก็เกรงใจเขานิดนึง ก็ยิงสักสามนัดเนาะให้เพื่อนๆได้เห็น flash blank ที่ออกจากทางปากกระบอกนะครับ ลืมบอกไปน้ำมันที่ใช้ทำความสะอาดหล่อลื่นก็เป็นสเปรย์ซิลิโคนหรือจะเป็นพวกน้ำมันล้างปืนจริงนะครับ ที่มีคำถามถามมาก็ใช้ได้นะครับ บอสนี่ทีบอลพวกนี้เอาฉีดนะครับ เอาฉีดล้างตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ แรม ทำความสะอาดกระสุนนะครับบางที เช็ดทำความสะอาดตรงนี้นะครับบางทีเรายิงไปเยอะๆมันมีเขม่าก็ ปั่นอย่างนี้ครับปั่นปั่นแล้วก็ฉีดน้ำมันล้างครับไม่จำเป็นจะต้องถอดออกมาล้างทั้งหมดนะครับเพราะว่าตัวนี้เขม่ามันไม่ได้เกิด ตรงที่เข็มแทงชนวนชักไหลมันจะเกิดตรง คอแรมกระสุนตรงนี้นะครับก็ทำความสะอาดในกรณีที่ยิงไปสักกล่องสองกล่องแล้วมันมีเขม่า เกาะตรงนี้เยอะๆนะครับก็ทำความสะอาดนิดนึงเพื่อให้ลูกมันคัดปอกออกดีๆนะครับ โอเควันนี้ก็มาแนะนำสองตัวจ้ะสีดำแล้วก็สีทราย นะครับมันมีคำถามถามมาชุดคิดอนใส่ได้ไหมซองใส่ได้ไหมวันนี้ผมทำรีวิวให้แล้วนะครับอ่าแล้วก็มาดู เล่นตัวนี้นะวิธีการเล่นตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนใส่ ใส่เข้าไปที่แมกกาซีนเนี่ยอัดเข้าไปได้สิบสี่นัดนะครับใส่สักสิบนัดพอนะครับผมจะแนะนำไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็ นี่นะยิงไปทางนี้นะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวดูประกายไฟที่ออกทางปากกระบอกนะครับ ผมจะยิงค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับเพื่อให้ flash blank มันออกต่อเนื่องนะครับ หนึ่งสอง โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ปืนก็คัดปลอกออกหมดสไลด์ค้างปกติ นะครับอันนี้ ยิงสีทรายเพราะสีทรายเป็นน้องใหม่ล่าสุด นะครับ เรียบร้อยนะครับงานนี้ โชคดีที่ให้มา สองแมกกาซีนและหนึ่งปืนนะครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่มีอย่างที่บอกต้นคลิปก็คือไม่มีน้ำยาล้างนะครับ ราคาตัวนี้ราคาตัวนี้ปืน ปืนปกติที่เราขายกันอยู่ เก้าพันห้าร้อย แปดพันเก้าร้อย นะครับ กล้องมาใกล้ๆครับอ่านี่เซตนี้นะครับเซตนี้นะเพื่อนๆนะ เซตนี้ตัวนี้ หนึ่งปืนสองแมกกาซีนพร้อมแส้ล้างลำกล้อง ลูกปืนมีให้หนึ่งกล่องห้าสิบนัดปกติลูกปืนเนี่ยกล่องละ หนึ่งพันสามร้อย นะครับเราขายพร้อมปืนปกติเราขาย หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วตัวปืนเนี่ยปกติแล้ว ราคาที่ขายอยู่หน้าร้าน แปดพันเก้าร้อย ได้หนึ่งแม็กรอบรอบที่แล้วนะแล้วก็ลูกกล่องหนึ่งตกอยู่ ค่าส่งร้อยหนึ่ง เก้าพันหกร้อย นะครับ วันนี้ทำโปรครับสองสีนี้ให้ราคาเท่ากันเลยวันนี้นะ ตรงนี้ที่เห็นนะเซตนี้นะเพื่อนๆแคปหน้าจอได้นะครับ สีทรายสีดำราคาเท่ากันคิดง่ายๆเลย แปดพันห้าร้อย หนึ่งปืนสองแมกกาซีนลูกหนึ่งกล่องนะครับจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับโปรโมชั่นทาง dealer เรา ขอเรื่องโปรโมชั่นไปกับทาง dealer นะครับทาง dealer บอกว่าโอเคให้ได้เหมือนกัน สรุปเราพูดราคาได้ ท้ายคลิปท้ายคลิปโอเคสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบรีวิวนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ราคาพูดไปแล้วนะโอเคนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอครับ แปะตรงชื่อคลิปวิดีโอ จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น ทักข้อความทาง Facebook ทาง ไลน์ เข้ามาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ช่างยนต์ขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวรีวิวหน้าเรามีอะไรดีมาที่เป็น blank gun มาใหม่ๆ มานำเสนอก็จะมาทำรีวิวเก็บผลงานให้เพื่อนๆได้รับทราบรับชมกัน เป็นรีวิวแบบไลฟ์สดเหมือนที่เพื่อนๆได้ดูทุกทีแหละนะ ไม่มีการตัดต่อถ่ายกันสดตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกัน ถ้าชอบก็ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ